สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับมื้อนี้มื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่ามาเลาะเบิ่งเห็ดครับ มื้อนี้บ่าวซิดขับรถมาก็พอดีเห็นเห็ดออกพอดีครับพี่น้อง ขึ้นมายังบ่ฮอด มองหาครับ แต่เห็นก่อนครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดระโงกครับนี่ฮะ นี่ครับดอกนึงครับ นี่ครับพี่น้อง สามไข่ครับ นี่ครับไข่นึ่ง นี่ไข่ที่สองครับ มื้อนี้เช้านี้บ่าวซิดขับรถมายังบ่ฮอดมองหาครับ เห็นเห็ดก่อนก็เลยลงมาก่อนครับ นี่ไข่ที่สามครับโอ้ ไข่น้อยก็ยังมีครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ก็ยังก็ยังบ่ได้เอาลงมาจากรถเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นดอกบานครับ เอาครับนี่ก็ได้ นี่อีกดอกหนึงครับ แต่มันเปื่อยแล้วมันถึกฝนครับ นี่ครับรถบาวซิดจอดไว้ครับ พอดีครับรถมาในทางเห็นก็เลยลงเก็บก่อนครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับพี่น้องดอกหนึงครับนี่ครับ โอ้ยละโงกขาวครับอันนี้ก็ได้นี่ครับ นี่ไข่น้อยนึงครับ นี่ครับ นี่อีกดอกน้อยนึงครับ นี่อีกสองไข่ครับพี่น้อง มื้อนี้บาซิดขึ้นมาเห็นเห็ดส่วนมากก็สิเห็นเห็นไข่ครับ เท่าที่เห็นมาเดี๋ยวนี้ครับ เป็นไข่ครับนี่ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดขาวครับเอาครับมือนี้ก็ได้ อีกดอกนึงครับ เห็ดออกบ่เป็นหมู่เลยพี่น้องในช่วงนี้ นี่ครับ สีขาวครับ ถึกฝนแล้วบ่อยากงามมันได้เห็ดก็ได้ นี่อีกซองดอกน้อยครับ นี่ครับอืม เสานี่ก็ได้ออกมาแล้ว ยุงกระลายครับพี่น้อง โอ้ย ยุงลายลีพี่น้องมันนี่ก็ได้ เอามาพี่น้องให้ชัด ชัดชัดชัด ยุงลายครับพี่น้องมือนี้โอ้ พิลึกแล้ว ว่าฝนจะหาตกเศร้าก่อนสีแจ้งนี่ครับ นี่ครับ ดอกบานครับ เมื่อวานเบาซิดก็มาอยู่พี่น้องเลย ดอนนี้ก็ได้ บ่เห็นครับ แยกชิ้นส่วนที่เก่าครับ นี่เป็นเห็ดดินครับพี่น้องนี่ครับ มีอีกสองไข่ครับเกิดในทางน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องน้ำเนเด้อครับพี่น้องเลย ขอบคุณสุภูสุคน ทุกคู่สุคนที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวซิดครับ เพราะว่า บ่าวซิดขึ้นมาเที่ยวนี้ก็จักสิเป็นตาคืออยู่บ่เฮ็ดก็ได้พี่น้องนี่ครับ นี่อีกดอกหนึงครับ เอาบ่ได้ครับดอกนี้ก็ได้ นี่อีกดอกหนึงครับ แบบนี้ต้องแยกชิ้นส่วนคือเก่าครับ นี่ดอกน้อยครับ พอดีงามครับดอกน้อยนี่ครับ ดอกบานดอกนึงครับ มีอีกหมู่นึงครับสามดอกครับพี่น้อง พื้นที่บัวเอื้อมหน่วยปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยหมู่นี้ก็ได้ นี่ครับดอกนึง ดอกนึงครับ เอานี่เห็นเห็ดไข่ดอกนึงครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ดอกนึงครับพอดีงามเลยเสาร์นี้ เริ่มเห็นแล้วครับ นี่อีกหมู่นึงครับละโงก สิเอาได้จักดอกพี่น้องเอ้ยหมู่นี่ก็ได้ เกิดอยู่ในเครือ ตัดก่อนครับอืม ครับ ได้สองดอกครับ ดอกนี้เอามาได้ครับ สามดอกครับ สงสัยมื้อนี้บ่าวซิดสิได้แต่ดอกบานแล้วพี่น้องเลย ดอกจูมคือสิย่างอยู่ครับ โอ้ได้ตัวได้เอาครับมื้อนี้ ดีกว่ามาได้ครับ นี่ครับ ดอกจูมลงให้ดอกนึงครับนี่ครับ นี่อีกสามดอกครับสี่ดอกครับ อ้าวหักแล้วดอกหนึ่งโอ้ นี่ครับคู่แฝดครับ มีอีกดอกนึงครับ มีอยู่สามดอกทั้งหมดครับพี่น้องอยู่นี่ นี่ครับ นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ แจ็คสีตกบ่ตกครับกลางเว้นก็ได้ มีอีกสองดอกครับ ตรงนี้แยกเป็นส่วนครับ ดอกนี้พอดีงามครับ นี่อีกดอกหนึงครับ โอ้ดอกนี้ เครื่องนึงไปแล้วครับ <laughs> นี่เป็นเห็ดขาวครับ นี่อีกดอกนึงครับละโงก อีกแล้วครับดอกนึงครับนี่ครับ บานครับดอกนี้ก็ได้นี่ครับ นี่อีกครับ นี่ดอกนึงครับเจอแล้วครับดอกนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับเจอแล้วครับดอกนี้ก็ได้ นี่พี่น้อง สีเหลืองครับ สองดอกครับ นี่ครับ มีแต่ดอกบานครับมือนี้ก็ได้ เห็ดเพาะเถ่าครับ <laughs> เอาครับ เก็บคือเก่าเห็นก็ได้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับหาเห็ดมื้อนี้ก็มาพ่อนี่ครับมื้อนี้ นี่ครับดอกนึง เจอแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับดอกนึง ดอกนึงครับ ดอกนี้เอาบ่ได้ครับดอกนี้ ดอกนี้เอาได้ครับ เจอแล้วไข่หนึ่งครับ นี่ครับ ก็ยังมีอีกครับพี่น้อง นี่ครับ สามไข่ครับ มีอีกสองไข่ครับ เอาบ่ได้ครับ คู่แฝดครับ <laughs> เจออีกแล้วดอกนี้ครับ อืม นี่ครับ นี่ไข่นึงครับ เอาทอสองไข่นี่ครับ ไข่นี้เอาไว้ก่อนครับ โอ้ย กินจนหมดเฮ้ย โอ้ นี่ อืม เบิ่งดูพี่น้องดอกนี้จนเบิ่งบ่ออกว่าเป็นเห็ดละโงกครับ อืมนี่ครับ เจออีกแล้วครับเห็ดเผึ่งอันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ดอกน้อยครับสองดอก เห็ดเผึ่งเข่าครับ นี่ครับ อืมเบิ่งพี่น้องดอกนี่ครับ ความใหญ่ของดอกนี่ครับ นี่ครับ โอ้พิลึกพิลั่นอีหลีครับ เอาบ่ได้ครับ ดอกนี้ เป็นเชื่อต่อไปครับ ดอกบานครับ ดอกบานครับ สามดอกครับ แยกชิ้นส่วนที่เก่าครับ ดอกบาน ดอกบานดอกนึงครับ เจอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ฮะ นี่ดอกนึงครับ นี่ดอกนึงครับ นี่สองดอกครับอยู่นี่นี่ครับ โอ้ คิดว่าบ่เห็นคิดว่าบ่ออกออกอยู่ครับ เก็บสิครับบาทนี่ นี่ครับ หนึ่งดอกครับ ระโงกเหลืองครับ นี่อีกดอกนึงครับ สองดอกครับ โอ้ยใหญ่ขนาดดอกนี่ นี่ครับสีเหลือง นี่ครับ นี่ดอกบานครับ เอาครับ นี่ดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงครับ โอ้ยเกิดในหิน นี่ครับ นี่อีกสามไข่ครับ สิเอาได้บ่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับ เกิดอยู่ในทางน้ำครับ มันเลยอยาก เปื่อยเนี่ยครับ นี่ครับ สี่ไข่ครับไข่นี่ครับ อ่าแค่นี้ก็พอใจแล้วครับ เบิ้งพี่น้องเห็ดปวกหมู่นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยนี่ แต่เสียดายขนาดเลยครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ ยังมีอีกได้พี่น้อง นี่อีกครับ อยู่นี่มีอยู่สี่ดอกครับ แค่เสียวได้อยู่บ่ครับ นี่ดอกนึงครับ โอ้มีอยู่ห้าดอกครับดอกน้อย สองดอกนี่นาเสียวได้ครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ โอ้สองดอกครับนี่ดอกน้อยดอกนึงครับ ดอกน้อยเบาครับ นี่ครับ โอ้ยดอกนี่พี่น้องมึงดูครับ นี่ครับ ความใหญ่ของดอกครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับ โอ้ยดอกนี่ มึงดูครับพี่น้องพี่ครับ โอ้โหใหญ่อีหลีครับดอกนี่ แยกกินส่วนคือเก่าครับ เก็บดอกใหญ่แล้วมาเห็นดอกนี้ครับ นี่ครับ สี่ดอกครับ ดอก พอดีงามเลยครับ เก็บดอกนี้ก่อนครับ ดอกนี้ก็แยกชิ้นส่วนคือเก่าแล้วครับ แยกชิ้นส่วนก่อนครับ ดอกนี้พอดีงามครับสองดอกนี้ นี่ครับ สองดอกครับ มีอีกดอกนึงครับ นี่ครับ สองดอกบานครับ นี่ครับ แยกชิ้นส่วนคือเก่าแล้วครับ นี่อีกดอกนึง แยกชิ้นส่วนคือเก่าแล้วครับ นี่ครับ เอาไว้ได้ดอกนี้ครับ นี่ดอกนึงครับ เอาได้อยู่ครับดอกนี้ งานของมื้อนี้ครับได้สำนี้แล้วครับพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นเห็ดระโงกกันทั้งหลายครับระโงกบานครับ มื้อนี้ก็ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวซิดมาตลอดครับกับสิ่งดีๆที่แนะนำมาครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวซิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ